สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะวันนี้ยังอยู่กับดิฉันนยานะคะรายการลุงแจ่มออนแอร์ก็จะเป็นรายการที่จะเป็นยาสามัญประจำบ้านให้กับท่านผู้ชมนะคะในการแก้อาการเดือดเนื้อร้อนใจเพียงท่านผู้ชมส่งเรื่องราว แจ้งข้อมูลมายังรายการเราเราจะเป็นสื่อกลางหาทางออกให้กับท่านผู้ชมค่ะแล้วก็วันนี้ก่อนจะไปเริ่มต้นกันที่ปัญหาความเดือดร้อนนะคะของท่านผู้ชมนะคะเราจะไปติดตามรายงานข่าวด่วนที่มีเหตุการณ์อุบัติภัยเกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นะคะประมาณ 11 นาฬิกาได้เกิดเหตุเพดานศูนย์การค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ศูนย์การค้าอยุธยาพาร์คนะคะที่เป็นศูนย์การค้าใหญ่ที่สุดของจังหวัดแล้วก็ภูมิภาคภาคกลางซึ่งภายในเป็นคอมเพล็กซ์ปรากฏว่า ฝ้าเพดานของศูนย์การค้าอยุธยาพาร์คนะคะ ได้ถล่มลงมานะคะประมาณขนาดความกว้างนะคะ เกือบ 20 เมตรด้วยกันก็มี คนบาดเจ็บ 1 คนนะคะแต่ว่าไม่มีรายงานผู้ที่เสียชีวิตนะคะมีคนบาดเจ็บ 1 คนแล้วก็มีบาดเจ็บเล็กน้อยอีกถึง 2-3 รายนำตัวส่งโรงพยาบาล ราชธานีแล้วนะคะ โดยบริเวณดังกล่าวนะคะก็เป็นบริเวณที่เป็นภายในคอมเพล็กซ์ซึ่งมีร้านค้าจำนวนหลายร้อยล้านนะคะตามที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพก็จะเห็นว่าฝ้าเพดานเนี่ยตรงบริเวณคอมเพล็กซ์ที่มีทั้ง ร้านค้าเป็นลานกิจกรรมนะคะแล้วก็ภายในก็มีห้างชื่อดังมาเช่าเปิดบริการอย่างเช่นห้างโลตัสโรบินสันรวมถึงสินค้าแบรนด์เนมต่างๆที่ติดกับศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ถนนสายเอเชีย ก็พบว่าฝ้าเพดานนะคะตามที่เห็นในภาพนะคะ ก็เป็นตรงส่วนการจัดแสดงสินค้าชั้นหนึ่งที่กำลังจัดแสดงสินค้า ออกร้านประเภทอาหารนะคะอยู่ๆประมาณสักช่วงเวลาก่อนเที่ยงก็พังถล่มลงมาเป็นวงกว้าง กินเนื้อที่ประมาณ500 เมตรนะคะขนาดความกว้างของเพดานนะคะ ดูจากภาพ ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีขนาดใหญ่นะคะประมาณ 20 เมตรด้วยกันทำให้คนที่กำลังจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ในช่วงใกล้พักกลางวันด้วยนะคะ ลูกค้าผู้ที่จะมาซื้อของผู้ที่เข้ามาซื้อของในห้างสรรพสินค้า ก็แตกตื่นแล้วก็วิ่งกันหนีตายนะคะ โดยฝ้าเพดานก็เป็นฝ้ายิปซัมโครงฝ้าอลูมิเนียมนะคะหล่นลงมากองกับพื้นทั้งหมดค่ะรวมถึงโครงท่อแอร์ขนาดใหญ่ ท่านผู้ชมดูจากภาพจะเห็นว่า โชคดีนะคะไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่าดูจากท่อแอร์ด้านซ้ายมือของจอเนี่ยจะเป็นท่อแอร์ขนาดใหญ่นะคะ ก็มีคนบาดเจ็บสาหัส1รายนะคะนำส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชธานีแล้วนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของทั้งทางศูนย์การค้าอยุธยาพาร์คแล้วก็เจ้าหน้าที่กองช่างรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังเข้าไป ตรวจสอบในพื้นที่เพื่อดูแลโครงสร้างแล้วก็กั้นเป็นพื้นที่อันตรายก่อนนะคะเพราะว่ากลัวว่าจุดอื่นๆจะพังลงมาอีกนะคะ เดี๋ยวถ้ามีรายงานความคืบหน้ารายละเอียดเพิ่มเติม เราจะไปติดตามในช่วงข่าวช่วงอื่นๆนะคะท่านผู้ชมคะติดตามได้ในสถานีข่าวระวังภัยนี้แหละค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเราไปดูผลพวงของพายุวีเซนเต้กันสักหน่อยนะคะก่อนจะไปที่เรื่องความเดือดเนื้อร้อนใจของท่านผู้ชมวันนี้ทางปภ.นะคะอธิบดีกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยคุณวิบูลย์สงวนพงศ์ก็ได้ออกมาเตือนนะคะถึงผลกระทบที่อาจจะได้รับในช่วงปลายสัปดาห์นี้ทิ้งทวนก่อนที่สัปดาห์หน้าพายุวีเซนเต้ที่ไปขึ้นบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามจะทุเลาเบาบางลงไปนะคะ โดยทางคุณวิบูลย์อธิบดีปภ.บอกว่า เป็นการจะต้องเตรียมการป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังในช่วงนี้หลังจากพายุวีเซนเต้ยังคงส่งอิทธิพลกับในประเทศไทยนะคะทั้งภาคเหนือก็มีทั้งปริมาณฝนที่หนักแล้วก็หนักมากบางหลายพื้นที่นะคะทั้งเหนืออีสานตะวันออกแล้วก็ภาคกลางที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือเรื่องของอุทกภัย วาตภัยแล้วก็ดินถล่มนะคะ ก็ได้ย้ำเตือนทั้งเจ้าหน้าที่ปภ.ในการแจ้งข้อมูลไปให้ประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานภาคตะวันออกนะคะที่อยู่ใกล้กับที่ลาดเชิงเขารวมทั้ง ชายฝั่งทะเลด้วยนะคะ ยังคงจะต้องระวังไปถึงปลายสัปดาห์นี้คือช่วงวันอาทิตย์นี้ด้วย ส่วนประเทศเวียดนามแน่นอนว่าเกิดอิทธิพลโดยตรงนะคะทำให้เกิดน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มมีผู้เสียชีวิตในเวียดนามแล้วจำนวน7คนค่ะ กลับมาที่ปัญหาความเดือดร้อนบ้างนะคะท่านผู้ชมคะ ลุงแจ่มไปลงพื้นที่นะคะแล้วก็ไปพบว่าพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่หลายจังหวัดในภาคอีสานอย่างเช่นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าถ้าจะพูดถึงความทุกข์ยากของพี่น้องเกษตรกรนะคะ ไม่เพียงเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะเรื่องของดินฟ้าอากาศรวมทั้งภัยอันตรายต่างๆเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือสารเคมีทางการเกษตรถือว่าเป็นอุปสรรคนะคะต่อพี่น้องเกษตรกรอย่างมากนะคะเพราะว่าอย่างคนกรุงเทพคนเมืองหลวงก็กลัวเรื่องของน้ำท่วมนะคะแต่ว่าเกษตรกรในต่างจังหวัดเนี่ยก็นอกจากจะกลัวเรื่องน้ำท่วมแล้วยังต้องกลัวเรื่องไม่มีน้ำด้วยนะคะรวมทั้งเรื่องของสารเคมีนะคะที่ถือว่า มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างมากเพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าเมืองไทยเป็นเมืองส่งออกพืชผลทางการเกษตรเรื่องข้าวก็จำเป็นจะต้องทำให้มีคุณภาพการใช้ยาฆ่าแมลงสารพิษต่างๆก็ต้องมีบ้างนะคะมีควบคู่กันไปกับการทำการเกษตรนะคะแต่ว่าก็พบว่ามีเกษตรกรหลายคนเสียชีวิตแล้วจากเรื่องของสารเคมีลุงแจ่มพาไปดูในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ไปดูปัญหาของทั้งเรื่องภัยแล้งแล้วก็ยาฆ่าแมลงนะคะไปคุยกับสาธารณสุขชำนาญการโรงพยาบาลนะคะ หนองเรืออำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณชัชพลนับถือดีถึงปัญหาเรื่องของสารเคมีค่ะ เชิญค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ชาวนาชาวสวน ชาวไร่ที่เนี่ยประสบปัญหาภัยแล้ง
ครับผม
พอสมควรใช่ไหมครับปีนี้
ครับผมครับ
ครับถือเป็นผิดปกติ
ครับผม
ครับเป็นไงฮะเรื่องความแล้งนี่
ความแรงคือฝนทิ้งช่วงนานนะครับ
ครับ
ฝนทิ้งนั้นประมาณเดือนกว่าแล้วครับ
อืม
แล้วนาข้าวที่ทุ่งกุลาร้องไห้ส่วนใหญ่ก็คือจะแห้งตายกันเกือบหมดนะครับ
อืมข้าวหอมมะลินี่นะ
ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้
อืมฮะมันที่จริงมันต้องการน้ำในช่วงไหน
ในช่วงที่หลังจากหว่านแล้วประมาณสักเดือนหนึ่งก็ต้องมีน้ำแล้วนะครับ
คือประมาณเดือน
เดือน
มิถุนกรกฎา
มิถุนาก็ต้องมาแล้วครับจริงๆอะ
แต่ปีนี้ไม่มา
ไม่มาเลยครับมีทั้งเดือน
จนถึงเดี๋ยวตอนนี้เลย
ตรงนี้เลยครับไม่มาเลยครับ
อ๋อไม่มาเลย
ไม่มาเลยครับ
อ๋อแล้วมันก็เลยทำให้เสียหายไป
เสียหายเยอะมากเลย
เยอะมากเลยครับอืม
เยอะมากเลยครับ
ครับที่เรายืนอยู่นี่เป็นแม่น้ำมูลใช่ไหมฮะ
แม่น้ำมูลครับผม
ครับ
จะเห็นว่าจะไม่มีน้ำเลยครับ
อืมน้ำในนี้แห้งหมดเลย
น้ำแห้งหมดเลยครับ
แห้งมาแต่เดือนไหนแล้วครับเนี่ย
ประมาณ2 เดือนที่แล้วนะครับแต่มิถุนามาไม่น้ำไม่มีมาเลยครับ
อ๋อฮะ
ครับผม
ที่เราเห็นอยู่นี่เป็นการ
อ่า
ป้องกัน
อ่าตลิ่งพัง
ตลิ่งถล่มใช่ไหมอีกส่วนหนึ่งก็คือ ยาฆ่าแมลงใช่ไหมฮะเห็นชาวไร่ที่นี่มีปัญหา
ครับ มีครับยาฆ่าแมลงพอดีช่วงตอนแรกนี่ฝนมาเขาจะชาวนาก็จะหว่านข้าวแล้วก็กำลังขึ้นมาใหม่แล้วมี
ครับ อืม ครับ
มันน้ำมันน้อยมันแห้งๆแล้วก็มันชื้นๆแล้วแมลงก็จะมากัดกินต้นข้าวเขาก็ใช้
อืม ครับ ครับ แมลงปีกแข็งใช่ไหม
มันปีแข็งนี่ครับ
ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นกับ
เรา
ชาวนาในช่วงที่ผ่านมาไหมเห็นทราบว่าที่หมู่ไหนนะที่เสียชีวิต
เอา บ้านโพนม่วง
ครับ
บ้านโพนม่วงตำบลไผ่ขลาครับ
อืมเกิดอะไรขึ้นที่นั่นฮะ
ก็ไปหว่านสุริดาน แล้วก็เป็นยา
อืม
ฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
ครับ
ครับ
ก็เสียชีวิต
อืม
หนึ่งรายนะฮะ
ครับแล้วมีที่อื่นอีกไหมฮะ
ก็มีเห็นวันนี้ว่าบ้านท่าเรือก็มีคนหนึ่งเหมือนกันบ้านท่าเรือ
เป็นยังไงฮะ
ก็เห็นน้องบอกว่าก็ ยังไงครับพอทำงานเสร็จก็กลับมาหว่านใช้ยา
ยาฆ่าแมลง
แมลงเสร็จก็ ตอนหลังก็เสียชีวิต
อืม เห็นบอกว่าเราไปตรวจเลือดตรวจอะไรกับเกษตรกรเหล่านี้ด้วย
ครับเจ้าที่สาธารณสุขนี่ก็จะไปตรวจสารเคมีในเกษตรกร
ฮะคือ ครับ
นะฮะค่อนข้างจะ
อืม
ไปดูก็ประมาณ พบเยอะอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ยังจำไม่ได้นะครับเท่าไหร่ต้องไปดูในข้อมูลก่อน
อืมอืมอืม ครับอืมแต่เจอเลือดในสะสมอยู่ในเลือดยาฆ่าแมลงนี่
ครับผมมีเยอะ
อืมมันต้องเยอะไหมถึงจะเสียชีวิต
ตอนนี้มันคือระดับความปลอดภัยในเลือดมันจะมีเป็นระดับปกติแบบปานกลางแบบ เสี่ยงแล้วก็ปลอดภัย ที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยก็มันจะมีระดับของมันนะครับในการตรวจเลือดเราใช้
ครับ อืม ครับ
กระดาษลิสมัสนะฮะในการตรวจเลือดนะครับ
อ๋อตอนนี้ก็แสดงว่ามีเกษตรกรสะสมอยู่เยอะพอสมควร
มันก็เจอ มีเยอะครับ
อืม
ค่ะก็ถือว่าเกษตรกรนะคะไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงสาร